ขึ้นเที่ยงเคิ่งบ่หรือขึ้นบ่ายโมง
จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
แม่นเบิดนะปานี
เออ
ตาย มันคือมืดฝนมาเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
เออ ลูกหลาน
มาเช็คไข่บ่จักมื้อนี้ มาเช็คไข่ เช็คไข่
มาไวๆ
นั่งเปพี่ลูก อันนั้น
งาม สบายดีก่อน
สบายดีป้าลุง
สะพะดำสะพะแหล่แท้บ่ หือ อีนาวมึงคือดำกะด้อกะเดี้ยแท้ หือ ดำโพดดำโพ แล้วใส่ไก่แล้วไปไว้ในใส่ นั่งได้อยู่เปนี่
เขาเจ้าหากันลงเมื่อกี้เขาเจ้าพักผ่อน
หือ
เขาเจ้านั่ง
จะว่าไง
ยังบ่ทันขึ้นเที่ยงบ่นี่
อีพ่อมันสิหักเลย
มันสิเที่ยงบ่แฮงเลย
มันสิหัก อ้วนมันสิหัก เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เขาเจ้านั่งเซาเมื่อยแล้วเขาเจ้าลงอีก
ลูก มันจ่อยหรือมันหยังนี่ โอเค สีจ่อยหักได้คือ มันคือเบ่งแท้ แพงกันเลยเดี๋ยวนี้นะ บ่ แพงกันหรือยัง โอ้ย สิหักเด้ สิหักเด้ โอ้ย เหม็นเด้ เหม็นเหื่อเด้ ดูหูพุง เบิ่ง พุง <laughs> เบิ่งคือจ่อย หักคือบ่จ่อยบ่ ไผพาไปตัดผมทรงนี้นะ โอ้ย บ่หล่อเด้
อีพ่อบอกให้ตัด ลุงลาวบ่ตัดให้เอง
เบิ่ง ไปยืนพู้น เดี๋ยวพ่อสิเบิ่ง
อีพ่อบัดบ่ พ่อบัดมาให้ตัดบ่ ลุงลาวบ่
จนบ่มีฮอดแอว เพิ่นดีใจเพิ่นเห็นกัน ผู้ สิมาอยู่จักมื้อ มายืนพี้ ยืนหว่างนะ หยับออกไปยืนหว่างนั้น นี่ไปยืนหว่างนั้น หยับไปอีก เกิบนะขาดแล้วบ่คู่นั่นนะ
ขาดแล้วก็เลยซื้อของใหม่
สิมาอยู่จักมื้อนี่
โอ้ แล้วอีแม่เป็นคนขนเสื้อผ้าให้
เสื้อผ้าได้จักโต
โอ้ แล้วลาวยังบ่บอกเฮา แล้วว่า บัดอีพ่อมาขน ขนเด้อ
โอ้
บัดอีพ่อมาให้ลาวโทรหาดาว
โธ่
สายเสียบแบตเป็นหยังไง สายเสียบแบตน่ะมันขาด
ไปเห็นอะไรจังสายเสียบแบตขาด แล้วเบิ่งสายเสียบแบตใหม่
หอยเป็นน้ำ เฮาบ่ได้
บรรยากาศท่งไฮ่
เฮาเล่นตอนเช้า
เหยียบรถมา เบิ่งเวลาก่อน จักนาทีนี่วะ ตอนเฮามานะ 10 โมง 53 โอ้ย บ่ฮอดชั่วโมงเฮามา ตอนนี้ 11 โมง 42 เกือบ ทางนี้ฝนบ่แฮงเนาะปะนี่ ทางนั้นน่ะแฮงได้ บ้านศรีวิไลน่ะ กับบ้านขะยองน่ะ ป๊าดโธ่ มื้อแลง เอ้ย มื้อวานนี่แฮงกะเปื้อน ขนาดมานี่ยังเปื้อนพอแฮงแล้ว เบิ่งคือจ่อย แต่มันบ่ได้จ่อยพี่น้องเอ้ย ยังอ้วนอยู่ แต่ว่ายืดหาง ยืดกระโตขึ้น ออกมาหน่อย สิมาฮับเพิ่น บ่ได้เมือตั้งแต่ผู้งานแจก งานแจกยายมัง ก็เลยมาฮับ มาพี้ มานั่งเว้ากันพี้กับพ่อเร็วๆ
นั่งบ่ได้
นี่ๆ นั่งพี้ มานั่งเว้ากัน
ขาตุ่ม
ปะสินั่งยองๆนะ นั่งยองๆ นั่งลงอัน บ่นั่งเปได้ นั่งยองๆ นั่งเป็นอยู่ เออ แบบนั้นแหละ คิดฮอดอีพ่ออยู่
เนาะ
ยังแพงอยู่เดี๋ยวนี้ บ่
ยังแพง
ยังแพง หากบ่เคยโทรหา
เฮาเล่นเกม
โอ้ อันนี้ก็พ่ออันนี้
เฮาเบิ่งแต่โทรศัพท์กลางคืน เฮาบ่ได้เบิ่งตอนเช้า
โอ้ ไปโรงเรียนอยู่บ่
หือ มื้อนี้บ่ได้ไป อีแม่บ่ให้ไป
ฮะ
อีแม่บ่ให้ไป ตอนแลงก็บ่ได้เข้า อีแม่บ่ให้เข้าตอนแลงนำ
ตาตีบอยู่ไสเดี๋ยวนี้ เกี่ยวข้าวบ่
อยู่ลุ่ม
ตาตีบให้เมืออยู่บ่นี่
บ่เด้
เอ้า
เทไปกวนน้อง
ปะนี้ หลานตื่น มาเว้ากันก่อน มานั่งลง เออ อะไร เมือนี่สินอนนำไผเมือนี่ หือ
ฮะ
บ่ได้นอนกอดกันแล้วเนาะ บ่ อยู่พี้น่ะนอนกอดยายดาวบ่ หรือนอนกอดตาตีบ
นอนสบายคนเดียว
เอ้า บัดเมือพุ้นสินอนกอดไผซะ
จ้ะ
โอ้ ไผสิบ่คัก เบิ่งคือจ่อยลง แต่ว่าบ่ได้จ่อย
แม่นแล้ว ตอนเฮาไปนา เฮาเห็นอันนั้น เฮาเห็นตอนเฮาหมุน เฮาหมุน ตั้งแต่เฮาจ่อย ตอนนี้เฮาอ้วนขึ้น อ้วนขึ้น
อ้วนขึ้นแล้ว ของกินหลาย บ่ไหวเด้อ บ่ไหวอีหลี พู้น ดากก็พอดาก พู้น จะบ่มีฮอดแอว ฮะ ไปถามพี่เทนดูค่ะ เว้าไทยกับพี่เทน พี่เทนมากี่วันแล้ว พี่เทนจะกลับวันไหน เร็วๆ ไปลูก
ลืมเว้า
ก็เว้าเป็นหั่นแหละ ไป ไป ไป
ลืม
ไปเร็วๆ ไปบอกกับไอ้เทนเลย ไป
แล้วแหละ
พี่เทนมาลาวได้กี่วันแล้ว แล้วพี่เทนจะกลับวันไหนนี่ พี่เทน
พี่เทนมาลาวได้ตอนไหนแล้ว
โอ้
มาลาวได้ตอนไหน จะกลับกี่วัน
อ้าว จะ
กลับอีกกี่วัน
จะกลับวันไหน ถามพี่เทนดีๆ
จะกลับวันไหน ฮะ กลับวันไหน
<laughs> เป็นตาซัง ปีแล้วนี่นะ คือจั่งว่า ปีแล้วนี่ ปีที่แล้วนี่คือว่าว่าง <coughs> ตกปีนี้มาแล้วจักแม่นหยัง ตัวเองก็บ่ค่อยอยู่ดีแน่ ก็ฮ้อบ่ได้มาหา
เก็บอีกประเทศ
มาพี้ มาพี้ มาเว้ากัน อ้ายเกียงน่ะอยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ
อยู่กรุงเทพ
ไปเฮ็ดหยังกรุงเทพ
ไปหาเงิน
ฝากเงินมาอยู่
หึ บ่ได้ฝากหยังมา
เว้าน่ะเป็นโพด
เกียงบ่เคยฝากหยัง
โอ้ย ก็คือบ่ฝากมา
ลาวถ่าเอา ลาวถ่าแต่มาเฮือนอย่างเดียว
บ่ เจ้าได้กินอยู่บ่ขนมนะ
ขนม
ขนมตามร้านค้าดิ
ได้กินหลายมื้ออยู่
มื้อนี้ได้กินแล้ว
ได้กินแต่ไอติมจอ แล้วก็ขนมตัวแม่นี่ซื้อมา
เป็นตาซัง จับบ่อนใดกะเต็มไม้เต็มมือ
บัดเมือพาหันเหยียด
หยุด
น่ะ
สิมาทวงบัดเมือพาแวะฮ้านว่าซั่น
อยากกินขนมนอน เห็นอันนั้นน่ะ 10 บาท
มาซื้ออยู่บ้านพู้น ไปซื้อบ่กับพี่เทนนะ ก็เว้าไทยกับพี่เทน พี่เทน พี่เทน พี่เทนพาหนูไปซื้อขนมหน่อย ก็เว้ากับอ้ายดีๆ แล้วว่า เอิ้นหาพี่เทน พี่เทนไปไหน
พี่เทน พี่เทนไปไหน
โอ้ เจ้าจักปีแล้วปีนี้นะ หึ เจ้าจักปีแล้ว
โอ้
8 แล้วพี่น้องเอ้ย 8
ป.2
ป.2 ขี่ม้าลาย อ่านบ่ได้จักโต เขียนชื่อตัวเองก็บ่เป็นน่ะ
เป็นแล้ว
ไปถามพี่เทน พี่เทนสนุกไหมมาเที่ยว เร็ว สินอนนำพี่เทนบ่มื้อแลงน่ะ หรือแนวใด
พี่เทนสนุกไหมมาเที่ยวลาว
ทั้งเขินทั้งเว้าอีน้องมึงเอ้ย เป็นตาซัง ลุกไปเล่นนำอ้ายพู้น เร็ว กินข้าววิน <laughs> บ่ค่อยได้เอาเมือนำ ปีที่แล้วเนี่ยมาหาบตอนแลงวันศุกร์ มาส่งตอนเช้าวันจันทร์ มันน้อยแล้วมันนอนได้พี่น้อง บาดนี้โตมันใหญ่พี่น้องเอ้ย อย่าไปเฮ็ดมันเด้อลูก โตมันใหญ่ บาดนี้นอนสามคนก็บ่ได้ที่นอนเนาะ อึดอัดไปเลย มื้อแลงนี่ก็สงสัยสิได้ลงนอนพื้นอยู่ <laughs> นอนสามคนละอึดอัด ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนที่ติดตาม น้องเทนมาฮับน้องอ้วนพี่น้อง ประมาณวันจันทร์พุ้นแหละจั่งสิได้มาส่ง ส่งก็ส่งตอนเช้าบ่ทันโรงเรียนดอก ย้านส่งยามกลางเว็นตอนวันจันทร์ เพราะว่าเฮาสิเกี่ยวข้าวนำแหน่วันจันทร์นะก็ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ทางนี้เขาจ้างกันเกี่ยวข้าวนะ ขึ้นเที่ยงเป๊ะอีหลีหลอเนาะ สมาโพดมาโพแท้หือ